มา ทุกคนก็นี่ไม่ต้องเท่าไหร่เนี่ยสิบสองสิบ สิบสามนะครับมาสิบสามสิบสาม สิบสามอันนะครับ มาผมแบบเก่งมือไว้รอแล้วนะครับ มาครับ <laughs> เฮ้ยจริงๆพี่ให้ผมทำของให้นี่ผมว่าพี่ไปยัดร้านก็ได้นะ มาครับ เราจะทำการออฟก่อนเลยนะ ก็เวลสองใช่ไหมอ่ะไปครับ ล้มเหลวนะครับหนึ่ง อ่า คอนเทนต์แท้แล้ว เออพี่มันไม่ติดสักทีอ่ะไอไอแถวสี่มันมันยากจังอ่ะมันเป็นอะไรเนี่ยฮะหืม หืม เป็นอะไร อืออือเอ้ยมึงมึงจะไม่ติดจริงหรอสองสามสี่ห้ากดเฮ้ย อืม อืมอืมเฮ้ย เฮ้ยไอแทงนี้มันเป็นอะไรเนี่ยอืมอืมมันเป็นอะไรไอแทงเนี้ยมันมันสนิมหมอหรือไงอืม อืมอืมโอ้โห โอ้โห มันสนิมนะครับ แท่งเมื่อกี้ โอ้โห ไอ้แท่งนี้นะครับจำไว้ทุกคนนะ ไอ้แท่งนี้นะ มาครับ เราจะไปหวั่นครับ ที่บวกสี่นี่มัน ผมว่าเปอร์เซ็นต์บวกสี่นี่มันยากอ่ะ ทุกคนแบบ ไปครับ อืม easy ครับ ไปครับโอ้โห แม่นมันจับวางนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแบบหลอกๆมาหน่อยนะ เพราะว่าบวกสี่นี่มันชอบหายอ่ะ ผมแบบ เมื่อก่อนนี่ผมจำได้ตอนนี้ผมทำนะ คือบวกสี่นี่มันมันง่ายนะครับทุกคน มันแค่ control รัวๆๆมันก็ติดแล้วอ่ะ แต่ตอนนี้คือผม ไป อือหือเหมือนจะแหกนะครับ หลอกปะเนี่ย พี่ล้นหลอกผมปะเนี่ย หลอกปะเนี่ย กูว่าละใจก็รู้แหละว่ามันหลอกอะแต่ก็อยากกดอะหินมันลงสวยอะ อ่ะไม่เป็นไรครับ ก็ห้าชิ้นแรกแหกหนึ่งนะครับ อืมบวกสามจะแหกไหมเนี่ย รู้สึกแหลกๆอะ โอ้ยกระพริบแบบ กระพริบแบบเหมือนแม่งจะจะจะไปนะจะหลับแต่ก็กลับมาได้ ยัด เอ้ยบวกสี่ไปอีกแล้ว ผมว่ามันแหลกๆอ่ะอะไรอยู่วะ เฮ้ยล้นดีๆดิ เนี่ยทุกคนดูผมกดยกเลิกได้ยังกระตุกเลยนะ เหลือสิบอะพี่แหกไปสามแล้วพี่ เอ้ยมาทุกคนมันต้องให้จบนะครับ อย่าไปท้อนะครับนี่ครับบวกสี่ไปครับ ไปครับผ่านอย่างฉลุยนะครับ เอ็ม โฟร์ นะครับ ขึ้นแบบจ่ายตังค์ทีหลังนะครับ Nope. เฮ้ยบวกสี่ทำไมมันมันยากจังวะ ให้มันรู้ไปว่าสิบสามอันเนี่ยผมผมทำไม่ติดสักอันเนี่ยมันก็เกินไปนะครับระบบนะ โอ้โหเฮ้ย บอกผมทีว่ามันคือยากหรือผมมันไม่มีดวงทุกคน เออ ไม่ไอเนี้ยหลอกผมไปเวลามันสามเม็ดแบบเนี้ยแล้วมันกระตุกอ่ะผมแม่งไปชอบกดไปทุกคนแม่งแหกครับ เฮ้ยพี่ ขอร้อง เฮ้ยหินบวกห้ามันไปไหนอะทุกคน อือโอ้โห อะไรอ่ะ โอ้โหพี่โรนยังไงเนี่ยมันจะไม่ได้เลยเหรอสิบสามใบอ่ะ ไอ้สิบสามเล่มอ่ะ ไอ้โรนต้องการคนใจเย็นๆได้พี่ได้ได้ <coughs> การทำของมันต้องใจเย็นๆนะทุกคนนะครับอย่าไปรีบนะครับเดี๋ยวมันจะแหกหมดนะครับเราต้องใจเย็นๆนะครับค่อยๆไล่หินไปเรื่อยๆนะครับ ไปวิ่งหน้าเมืองแล้วกลับมาใหม่ได้พี่มาเดี๋ยวเราผมถอดคุมก่อนนะ อ่ะจำหน้าผมไว้นะพี่โรนะหน้านี้นะ เดี๋ยวพอเราจะใกล้กลับมาเราค่อยจะแบบใส่คุมนะพี่นะมันจะได้จำเราไม่ได้นะครับ แพทแพทนี้บวกสามโอกาสแหกก็มีนะคุมหลอมสำนักก็ยังหายพี่ผมกดยันยูด้วยนะเนี่ยดูดิ ยันยูคุมหลอมนะครับยังบวกสี่หายนะครับ โอ้โหเกินไป ไปโอ้โห เฮ้ยได้นะครับ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันมันไวเกินนะครับ ไป เฮ้ยพี่ พี่เอาจริงนะพี่มันเหมือนมันจะไม่ได้สักเล่มเลยพี่ ลองไปแนวแปดลื่นๆอ่ะได้พี่มาจัดทุกอย่างนะครับ ไปแนวแปดก็ได้ ยันเก่านี่มันรู้สึกแบบนี้แล้วอ่ะ เอายันใหม่นะครับบอกห้ายันใหม่นะ อ่าต่ำสุดใช่ไหมอ่ะโอเคมา บอกห้ายันใหม่นะครับทุกคนนะ เน้นยืนข้างๆคุณตันอย่ายืนหน้าหลังผมใช้ได้อยู่ได้ครับอ่ะครับมาทุกที่กันนะครับทุกคนมาครับมาครับอ่ะข้างๆนะข้างๆนะอ่ะโอเคมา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  ยันใหม่นะครับ ไปครับนี่ไงโอ้โหยันใหม่นะครับโอ้ลื่นๆนะครับเอ้ยผมน่าจะมาห้องนี้นานแล้วนะ รู้สึกว่าแบบว่ามันลื่นขึ้นเยอะเลยครับมันไม่มันไม่วาร์ปมันไม่แหลกอ่ะมันไม่ค้างอ่ะ เออผมก็ไปฝืนทำห้องคนเยอะๆนะครับ เออ ที่หลังช่วยช่วยช่วยเตือนผมแบบ ไปครับอืมโอ้ยเหมือนมันจะหายนะทุกคนเมื่อกี้เห็นไหม เห็นไหม เฮ้ย มันไวเกินอ่ะ เอ้ยสูตรยืนข้างๆเหรอไอ้เมื่อเมื่อเมื่อกี้ข้างซ้ายขวาร้ายซ้ายดี เอ้ย มันมันยากจังเลยเนี่ยไปครับ โอ้ยแหกครับโอ้โห เฮ้ยมัน มัน โอ้ยอย่ากดว่ะมันแค่แต่มันกลัวมันแหกอ่ะ เหมือนมันหลอกเลยอ่ะไอ้ pattern แบบเนี้ย เอาว่ะในหัวกู เอ้ยโอ้โหทุกคน ดูดิสิบเล่มผมไปหมดเลยอ่ะ บวกสี่ยังยากนะครับบวกหกไม่ต้องพูดถึงนะครับว่ามันจะติดสามเล่มนะครับ <coughs> เนี่ยไอ้นี่มันหลอกนะครับเนี่ยไอ้หินเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยหินแบบเนี้ยอย่างเงี้ยมันหลอกนะครับ กดไปนี่คือมีแหกนะเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยหินอย่างเงี้ยหลอกนะครับ บวกร้อนร้อนเลยสิบสามหรือสามใช่พี่ร้อนจัดตอนเนี้ย ง่ายบวกห้าง่ายบวกหกอะยากคุณตันถ้าทำของสามสิบถึงหกสิบอะง่าย เออผมนี่แบบว่า มันหลอกอะเนี่ยเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ย pattern เดิมเลยไอ pattern ที่ผมบวกห้าแล้วติดแล้วแหกอะไอเนี่ย แนวแนวแดงตอนคลิกบวกจะไม่ค่อยติดกดย้ำๆแนวเขียวกดลื่นๆใช่พี่ แต่พอมันหินมันลงแล้วมันไม่ไม่ติดให้ผมเลยอะเนี่ยแบบเนี้ย กดสักทีดีไหมทุกคนนะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้ที่มันเป็นมันเป็น pattern แบบเนี้ย มันจะติดหรือเปล่า เนี่ยอย่างเงี้ยติดไหมทุกคน ทุกคนคิดว่าติดไหม ติดไหมครับ ลงแบบเมื่อกี้ ผมจะกดเลยนะเอาสองหนึ่ง หายนะครับ โอ้โห แพทอะไรเนี่ยผมทำอะไรอยู่ทุกคน ไปไปมานี่ยันใหม่นี่คือติดง่ายกว่านะพี่นะเอ้ยมันจะไม่ติดเลยเหรอ เนี่ยแบบนี้อีกแล้วเนี่ยมาอีกแล้วกู วิ่งรอบเมืองก่อนต้องลำก่อนอ่ะได้พี่มาเอาเหมือนเดิมนะครับวิ่งรอบเมืองนะครับ ไอเนี่ยได้นะ เอาเลยไหม กดไหมทุกคนกดไหม ผมไม่รู้ผมไปทำยังไงแล้วอะ บวกหกมันติดยากขนาดนี้เหรอ ไปโอ้โห โอ้ โอ้กว่าจะติด โอ้ โอ้ เฮ้ยอันนี้ไม่ได้อันนี้นายหลอกเราไม่ได้หรอกไอ้โล้นเมื่อกี้ไอ้บิงแบบหินบิงบิงอย่างเงี้ยอย่ามึงหลอกกูไม่ได้แต่มึงก็เล่ากูไปเจ็ดแปดอันแล้วนะเนี่ยหินเมื่อกี้อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ โอ้โห คือผมนะ มึงแค่นี้มึงยังไม่เสียอีกเหรอมึงเสียไปสิบเอ็ด เล่มแล้วนะตัน มึงยังมีอ่ะมาแล้วครับ มาครับติดก็ดีนะครับผมบอกเลยว่าถ้าไม่ติดนี่แบบว่ามันก็เกินไปอ่ะจริงๆกดนะครับสามสองหนึ่งฮึบ เฮ้ย โอ้โห ไม่เคยดีใจอะไรขนาดนี้เลยวู้ อย่างน้อยก็ติดสองหรอวะ ก็สรุปนะครับว่าผมมีธนูสามเล่มนะครับ ผมทำแหกไปแค่หนึ่งเล่มนะครับแล้วก็ติดสองนะครับทุกคนนะ What What the โอเคครับ อาวุธทวนอีกเอาอีกเหรอพี่อ่ะมา มาครับอาวุธทวนใช่ไหมอ่ะได้พี่มามา อี พีนี่มันเหนื่อยจังว่าทำของบวกหกนี่มัน มันดูยากนะครับมันดูแบบทุลักทุเลนะครับ
당연한 일 아닌가?
เหมือนคนกำลังจะจมน้ำอะไรเงี้ยปิ่มๆนะครับ
성공했군.
ไปครับ บวกสี่นิ่งๆนะครับ ไปโอ้ ผมไม่เคยลุ้นบวกสี่ ขนาดนี้เลยเนี่ย โอ้ คนดูที่ขำนะครับผมนี่แบบว่าโอ้หัวจะปวดนะครับ ครับโอ้โหคนทำนี่แบบว่าตึงนะครับ ผมทีนี้ผมดูไม่ออกแล้วว่า หินเนี่ยมันลงยังไงนะครับมันถึงติดนะอันนี้ผมดูไม่ออกแล้วครับ อ่ะผมว่าอันนี้ติดนะครับ ไปเลยไหมสามสองหนึ่งนี่ไง โอ้โห มือสั่นนะเนี่ยมือสั่นนะเนี่ยอ่ะมานะครับ ไปครับทุกคน ผมจะนับหนึ่งถึงร้อยนะครับ หนึ่งร้อยก็จะนานไปนานไป สามสาม นับหนึ่งถึงสามนะครับ สาม สอง หนึ่งไอ้โอ้ย เอ้ยวู้วะเอาวะ จบแล้วพี่จบแล้วเอ้ย เอ้ย โอ้นี่ ยัดยัดยันสิบห้าบวกเจ็ดไม่ทวนเอาอีกแล้วพี่เอาเหรอพี่จะเอาเหรอ <laughs> พี่จะเอาเหรอ เออมา วู้ ผมจะบวกกับทุกคนผมจะถ้ามันพังผมขอพังด้วยมือตัวเองครับผมจะกดแล้วนะผมชอบหินแบบนี้มากเลยพี่ไม่กล้าดู สาม สอง พี่ไม่กล้ากดว่ะ เฮ้ยมันบวกเจ็บมัน ขนาดนี้ว่าไม่กล้ากดเลย สาม สอง หนึ่ง